เรียนท่านประธานผมเทวฤทธิ์ มณีฉายสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมขอสงวนคำแปรยตินะครับในเรื่องของการเพิ่มการคุ้มครองผู้ให้ถ้อยคำแจ้งข้อมูลเบาะแสหรือแสดงความคิดเห็นกับสื่อมวลชนสื่อสาธารณะนะครับกับสื่อสาธารณะในประเด็นที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับอำนาจของปปช.เพื่อให้รัฐมีหน้าที่หรือกลไกในการคุ้มครอง ประชาชนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการขจัดการทุจริตนะฮะและประพฤติมิชอบในทุกรูปแบบนะฮะโดยให้เหตุผล3ประการด้วยกันนะครับท่านประธานครับประการแรกนะครับก็คือเรื่องของถ้าหากเราพิจารณาจากหลักการและเหตุผลของการแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตครั้งนี้นะฮะก็อ้างตามรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 63 ซึ่งอยู่ในหมวดของหน้าที่ของรัฐนะฮะผมไม่แน่ใจว่าสามารถเปิดสไลด์ได้ไหมฮะ ครับ ไปหน้าต่อไปครับ ครับ ก็จะเป็นมาตรา 63 นะครับโดยเฉพาะในส่วนท้ายนะฮะของวรรคแรกนะครับที่ระบุถึงการที่ต้องมีกลไกนะฮะในการคุ้มครองการที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการขจัดการทุจริตประพฤติมิชอบนะฮะแล้วก็ถ้าหากท่านประธานครับถ้าหากว่าไปดูในความมุ่งหมายนะครับขอสไลด์ต่อไปนะฮะ ในเอกสารความมุ่งหมายของ รัฐธรรมนูญนะฮะในส่วนของว่าด้วยของ หน้าที่หรือว่าหมวดของว่าด้วยของหน้าที่ของรัฐเนี่ยฮะในหมวดที่5เนี่ยก็ย้ำนะฮะว่าเพื่อให้รัฐต้องดำเนินการหรือกำหนดให้แก่ประชาชนทุกคนหรือทุกชุมชนเป็นการทั่วไปหรืออาจกล่าวได้ว่าครับท่านประธานรัฐมีหน้าที่ที่จะทำให้สิทธิเป็นจริงรวมถึง ในกรณีที่จำเป็นก็ต้องมีการกำหนดกลไกเพื่อทำให้หน้าที่ของรัฐบรรลุเป้าหมายครับท่านประธาน ทีนี้มาดูเป้าหมายและความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญมาตรา 63 ขออนุญาตนะครับสไลด์ต่อไปครับท่านประธานครับ ก็ที่ระบุไว้ในเอกสารความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรัฐธรรมนูญรายมาตรานะครับรัฐธรรมนูญมาตรา6รัฐธรรมนูญมาตรานี้ครับ63เนี่ยฮะก็ระบุไว้ว่าเพื่อให้มีกลไกนะฮะชัดเจนเลยฮะเพื่อให้มีกลไกสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการขจัดการทุจริตและก็ประพฤติมิชอบนะฮะดังนั้นมาตรา 63 ครับท่านประธานซึ่งเป็น เจตนาของ มาตรานี้แล้วก็เป็นที่มาของตัวการแก้ไขหรือว่าพรบตัวนี้นะครับก็คือมุ่งหมายให้มีกลไกนะฮะในการสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบนะฮะเท่ากับว่าสิ่งที่ความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือสร้างระบบนิเวศนะฮะโดยเฉพาะการคุ้มครองผู้แจ้งผู้ให้ข้อมูลผู้ให้เบาะแสนะให้ความเห็นนะไม่ต้องรับผิดทางอาญาทางแพ่งหรือทางวินัยเพื่อสนับสนุนให้ประชาชน นะฮะเข้ามามีส่วนร่วมในการขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบนะฮะแต่มาตรา 63 นะฮะตามร่างฉบับนี้จำกัดเฉพาะนะฮะขอบเขตของคนที่แจ้งเบาะแส ให้ข้อมูลหรือให้ความเห็นแต่คณะกรรมการปปช.แล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่เท่านั้นซึ่งอาจจะไม่สามารถที่จะสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนได้เต็มที่นะฮะท่านประธานครับโดยเฉพาะในเรื่องของการขจัดการทุจริตประพฤติมิชอบนะฮะแน่นอนว่าหลายท่านอาจจะกังวลนักร้องนะครับแต่ว่าในหลักการภาพรวมนะฮะภาพใหญ่นะฮะคือสิทธิเสรีภาพในการตรวจสอบนะฮะในการถ่วงดุลอาจจะมีนักร้องบ้างนะฮะและนักร้องอาจจะเข้ามาในทางที่ปปช.บ้างแต่ว่าบางครั้งเนี่ยฮะเขาก็อาจจะไปให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนกับสื่อสาธารณะต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า ข้อมูลเหล่านั้นนะฮะถ้าหากว่าอยู่ในขอบข่ายอำนาจหน้าที่ของปปช.นะฮะก็จะเป็นประโยชน์นะฮะในการที่จะขจัดการ ทุจริตนะฮะซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ต้องการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนแน่นอนครับท่านประธานการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเราอาจจะไปออกแบบไม่ได้บ้างบางส่วนแต่บางทีเนี่ยต้องเป็นไปตามธรรมชาติบ้างบางครั้งนะครับประการที่2นะครับโดยข้อเท็จจริงนะฮะท่านประธาน บางครั้งสื่อประชาชนเองเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงปปช.อาจจะกังวลต่อปปช.หรืออาจจะเป็นคู่ขัดแย้งกับปปช.ด้วยซ้ำไปแต่กลไกเหล่านี้ถ้าหากว่าสามารถที่จะมีตัวกลางคนอื่นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบถ่วงดุลนะอย่างเช่นสื่อมวลชนนะซึ่งวันนี้ครับท่านประธานก็เป็นวันสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะฮะเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของสื่อมวลชนนะฮะดังนั้นผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้นะฮะการที่เปิดโอกาสให้สามารถที่จะ คุ้มครองคนที่ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะฮะก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับท่านประธานที่ การฟ้องปิดปากนะฮะ มีสถิตินะฮะจำนวนมากขึ้นทุกทีนะครับแล้วก็เป็นการฟ้องปิดปากในเชิงยุทธศาสตร์ยุทธวิธีด้วยซ้ำไปนะฮะแน่นอนนะฮะหลายหลายครั้งนะฮะการที่มีการฟ้องปิดปากนะฮะจะมีการศาลอาจจะไปลง อาจจะไม่ลงโทษนะฮะหรืออาจจะยกฟ้องนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงครับท่านประธานระหว่างทางที่มีการฟ้องร้องดำเนินคดีนะฮะผู้ที่ออกมาแฉผู้ที่ออกมาเปิดโปงผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนหลายครั้งหลายคราวต้องเสียเวลาต้องเสียค่าเดินทางต่างๆนะครับท่านประธานดังนั้นการที่มีกลไกนะฮะอันนี้ไม่ได้ให้สิทธิโดยสมบูรณ์ว่าพอมีมาเรื่องมีปปช.เกี่ยวกับปปช.หรือว่าการ ให้ข้อมูลเหล่านี้แล้วถ้าหากว่าเกี่ยวข้องกับปปช.เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของปปช.แล้วจะไม่ผิดโดยสมบูรณ์โดยทันทีไม่ใช่ครับท่านประธานกลไกเหล่านี้ในประเด็นที่3ครับท่านประธานกลไกเหล่านี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการตามมาตราที่ 132/1/2 และ/3 อยู่ดีครับก็คือต้องให้ปปช.หาทรัพยากรของปปช.เข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือคนที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีไม่ว่าจะเป็นทางอาญาทางวินัยหรือทางแพ่งก็ดีเนี่ยให้สามารถสู้คดีหรือพ้นหรือได้รับการสิทธิการประกันตัวอยู่ดีนะครับดังนั้นมันไม่ได้ไปให้สิทธิแบบว่าเป็นอภิสิทธิชนหรือว่าให้สิทธิโดยสมบูรณ์โดยทันทีแต่มีกลไกในการช่วยเหลือผมก็หวังว่าการที่เพิ่มนะฮะในส่วนของ สื่อสาธารณะเข้าไปในข้อความตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการเอื้ออำนวยนะฮะทำให้เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญตามมาตรา 63 ที่ต้องการทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบนะฮะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักการในหมวดนี้อยู่แล้วว่าเป็นหน้าที่นะของรัฐนะครับก็หวังว่าในวันนักข่าวนะวันนักข่าวแห่งประเทศไทยวันนี้นะฮะก็เราจะได้เฉลิมฉลองว่าจะได้มีกลไกคุ้มครองคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะให้ข้อมูลกับนักข่าวและผมคิดว่าถ้าหากว่าท่านเห็นด้วยกับผมนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้คืออะไรนะฮะนักข่าวก็จะกล้าที่จะทำข่าวที่เป็นประเด็นเชิงสืบสวนสอบสวนมากขึ้นคนก็จะมาให้ข้อมูลกับนักข่าวมากขึ้น ยังผลอะไรครับท่านประธานยังผลก็คือการขจัดการทุจริตประพฤติมิชอบมากขึ้นและจะเป็นผลประโยชน์ต่อสาธารณชนมากขึ้นด้วยซ้ำไปขอทุกท่านนะครับสมาชิกทุกท่านโปรดพิจารณานะครับกับการสงวนความคำแปรยติของผมในเรื่องของการบรรจุนะฮะข้อความว่าหรือสื่อสาธารณะเข้าไปเพื่อเพิ่มกลไกช่องทางที่จะสนับสนุนนะฮะไม่ได้ให้สิทธิ 100% แต่สนับสนุนเพื่อสามารถที่จะใช้ทรัพยากรของปปช.นั้นมาช่วยอำนวยความสะดวกหรืออำนวยความยุติธรรมให้กับคนที่ออกมากล้ามาเปิดโปงออกมากล้ามาแฉครับขอบคุณครับท่านประธาน